สวัสดีครับทุกคนผมนายศักดินเชื้อสอนนะครับนิสิตภาษาเกาหลีปีสี่นะครับผมวันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอแปลเพลงของศิลปินเกาหลีที่ชื่อว่า Treasure นะครับแล้วก็เพลงที่จะนำมาแปลกันวันนี้ก็คือเพลง You ครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มแปลเพลงกันเลยดีกว่า
Three, two, one.
I want you. I want you.
มาถึงท่อนแรกนะครับผมท่อน verse เลยเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับผม 너를 본 그 순간 삶이 멈췄어 내 심장이 계속 너만을 원하니까 ช่วงเวลาที่เจอเธอเนี่ยชีวิตเนี่ยหยุดไปเลยหัวใจของฉันมันต้องการแต่เธออยู่เรื่อยๆเป็นประโยคที่ขึ้นมาเหมือนเริ่ม story ของเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะครับเริ่มเพลงด้วยประโยคที่พูดถึงเธอคนนั้นก่อนว่าส่งผลยังไงกับเราทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อพอท่อนต่อมา 너란 영화 속 주인공은 나 장르 로맨틱 코미디 ในภาพยนตร์ที่ชื่อว่าเธอมีฉันเป็นพระเอกอยู่ในนั้นแนวโรแมนติกคอมเมดี้เป็นประโยคที่ใช้คำศัพท์เกี่ยวกับภาพยนตร์เข้ามานะครับผมเขาให้ให้เธอคนนั้นเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วเขาก็เปรียบตัวเองว่าเป็นพระเอกในภาพยนตร์ที่ชื่อว่าเธอหรือว่าในชีวิตของเธอเนี่ยมีฉันเป็นพระเอกอยู่ในนั้นเท่ากับว่าเหมือนเราก็ยังเป็นตัวสำคัญเป็นคนสำคัญของเขาในเรื่องเรื่องนั้นนั่นเองโดยเขาเปรียบเทียบภาพยนตร์หรือชีวิตของเขากับคนคนนั้นเป็นเหมือนกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้นั่นเองครับผมท่อนต่อมาเป็นท่อน Pre-chorus นะครับผมก็จะร้อง 수백 번 연습한 혼잣말 네 앞에선 고장나 ฝึกพูดคนเดียวอยู่ต้องร้อยครั้งแต่พออยู่ต่อหน้าเธอแล้วช็อตซะงั้นช็อตครับผมคำเกาหลีนะครับผม고장나다แปลว่าพังนะครับผมพังหรือว่าพวกช็อตเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผมมันพังขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวคนร้องเนี่ยเขาฝึกพูดอะไรหลายๆอย่างเนาะเป็นร้อยๆครั้งเพื่อที่จะไปพูดกับเธอคนนั้นต่อหน้าแต่แล้วพอไปอยู่ต่อหน้าเธอคนนั้นเนี่ยทำไมครับผม고장나ช็อตพังซะงั้นครับผมซึ่งภาษาไทยเราเองก็มีเหมือนกันคำว่าช็อตเหมือนกับว่าช็อตไมค์เวลาไป present งานหรือว่าไปนำเสนอหรือพูดอะไรแล้วก็รู้สึกพูดไม่ออกแบบว่าอึกขึ้นมาก็คือเป็นอาการช็อตก็ พังขึ้นมาเปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเครื่องใช้ต่างๆ กลายเป็นพังซะงั้นนะครับผมท่อนต่อมาเขาก็เหมือนอธิบายว่าไอ้ช็อตเมื่อกี้มันเป็นเพราะอะไร널 놓칠까 난 불안해 마음이 떨려 마음이 떨려 นี่ทุกคนอาจจะได้ยินบ่อยอาจจะใจมันสั่นนะครับผมแต่ว่าสั่นในที่นี้มันจะสั่นแบบสั่นเพราะอะไรสั่นเพราะกังวลใจหรือสั่นเพราะกลัวกลัวว่า널 놓칠까 กลัวว่าจะเสียเธอไปฉันเนี่ยใจไม่ดีเลยอย่างเงี้ยครับผมคำต่อมานะครับผม내 마음에 불 붙은 다이너마이트 곧 터질 것만 같아 หัวใจนะครับผม마음 마음ไดนาไมต์ที่ติดชนวนในใจฉันเนี่ยไดนาไมต์คือระเบิดชนิดหนึ่งเนาะไดนาไมต์ที่ติดชนวนในใจฉันเนี่ยเหมือนมันจะระเบิดออกมาเต็มทีแล้วนะครับผมเขาบอกว่าเหมือนไดนาไมต์ที่อยู่ในใจเนี่ยมันติดชนวนเนาะมัน곧 터질 것만 같아เหมือนจะระเบิดเร็วๆนี้แล้วนะครับมี곧นะครับผมเราก็เหมือนเนาะเราพูดว่าใจใจเต้นจนจะระเบิดเนาะก็เหมือนกับว่าหัวใจเราก็เหมือนระเบิดหนึ่งก้อนเนาะเป็นเหมือนไดนาไมต์ที่จะพร้อมที่จะระเบิดออกมาเต็มทีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไดนาไมต์ก็เหมือนกับหัวใจนั่นเองพอจบท่อนนี้แล้วก็จะเป็นท่อนคอรัสนะครับผมซึ่งเนื้อเพลงก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็จะข้ามมาจบท่อนคอรัสเลยท่อนแรปนี้너 하나에 마음은 춤을 추지 내 입꼬리 계속 요동치지 แค่เธอคนเดียวใจฉันมันก็เต้นแล้วล่ะริมฝีปากฉันมันก็สั่นเรื่อยๆเลยล่ะหมายความว่าไงครับ너 하나에แค่เธอคนเดียวให้เธอคนเดียว마음은 춤을 추지 춤을 추지 춤을 추다คือเต้นนะครับเต้นเหมือนเต้นเต้น performance เลยเต้นเหมือนการแสดงนะครับผมแต่ว่าเขาเอามาใช้กับคำว่าหัวใจ마음ก็คือเป็นหัวใจที่มีอากัปกิริยาคือเต้นนั่นเองเต้นแบบไหนเต้นให้เธอคนเดียวนะครับ너 하나 하나หนึ่งเนาะเธอคนเดียวนะครับผม내 입꼬리ริมฝีปาก계속เรื่อยๆ 요동치지มันสั่นระริกระริกริมฝีปากฉันมันสั่นอยู่เรื่อยๆเลยแหละนะครับผม Yo 이미 난 director and actor 머릿속นะครับวงเล็บว่า머릿속 이 연출엔 사심이 백 퍼센트นะครับหมายความว่ายังไงฉันได้เป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงไปแล้ววงเล็บภายในหัวภายในหัวหมายความว่ายังไงภายในหัวก็คือเกิดการคิดของเขานั่นเองคนร้องคิดมาว่าฉันเนี่ยได้เป็นทั้ง director and actor คือเป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงไปแล้วนะครับต่อมา이 연출엔 사심이 백 퍼센트 연출นะครับการคุมแสดงการจัดกำกับการแสดงเนี่ย사심이เป็น bias เนาะความชอบส่วนตัวหรือว่าความเห็นแก่ตัวเนาะความชอบส่วนตัวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าฉันเนี่ยเป็นการกำกับการแสดงนี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่เขาบอกว่าเป็นทั้งผู้กำกับหรือเป็นทั้งนักแสดงเนาะแต่มันก็เป็นแค่ในในความคิดเขานะครับผมต่อมา 내 드라마 속엔 넌 항상 옆에 있어 ดราม่านะครับผมคือละครนะครับผมเป็นละครซีรีส์นั่นเอง ในละครของฉันเธอเนี่ยอยู่เคียงข้างตลอด 항상ตลอดนะครับผมก็คืออย่างที่เขาบอกเขาเป็น director and actor เนาะเขาบอกว่ามีเธออยู่เคียงข้างตลอดก็เหมือนเขาเนี่ยจัดให้เธอคนนั้นเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาตลอด หรือไม่ก็เขานั่นแหละเป็นคนที่กำกับให้ตัวเองไปวนเวียนอยู่กับเขาคนนั้น กลายเป็นว่าเขาคนนั้นก็เลยอยู่เคียงข้างคนร้องมาโดยตลอดนั่นเองนะครับผมท่อนต่อมา 봄이 온 것 같은 기분이야 내겐 내겐 나에겐 나에겐은สำหรับฉันแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงเลยฤดูใบไม้ผลินะครับ spring 봄 봄이 온 것 같은 기분ความรู้สึกที่เหมือนกับฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงนะครับผม너의 꽃향기가 스치지กลิ่นดอกไม้꽃향기กลิ่นดอกไม้ครับของเธอเนี่ยมันลอยผ่านมาเลยทำไม so sweet หอม spread your wings กางปีกออกมาคืออะไรเปรียบเหมือนผีเสื้อตัวหนึ่งอะไรครับ ต่อมาเรามามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเปรียบเทียบถึงเป็น봄ฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงเนาะในฤดูใบไม้ผลิอย่างที่รู้คือดอกไม้จะบานสะพรั่ง ต้นไม้ก็จะมีดอกมีอะไรเหมือนเป็นฤดูที่สดใสนะครับผมแล้วบรรยากาศที่เกาหลีก็จะเป็นแบบบรรยากาศที่ลมเย็นๆแดดอุ่นๆนะครับมันทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนความรักนะครับผมพอพูดถึง봄เนี่ยก็พูดถึงความรักเลย คู่เดทเนาะเวลาไปไปเดทในฤดูใบไม้ผลิไปเดินชมดอกซากุระในบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะครับมันก็เลยแบบมี feel ถึงความรักออกมาในฤดูนี้เยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็สีสันก็เป็นสีชมพูอย่างที่เห็นตามภาพเลยดอกซากุระนะครับพอกดนะครับผมครับต่อมา we gonna fly away and away we go นะครับบินบินไปเลยพวกเรา zoom zoom 너만 보면 훅 빠져들어 난 푹 우 นะครับผม 훅กับพุกเนี่ยมันเหมือนเป็นคำแบบคำเสียงเนาะเพียงแค่มองเธอเนี่ยมองหน้าเธอเนี่ยก็ฟุบพุกลงไปนะครับฟุบ빠져들어 난 푹 푹คืออะไรครับพุกคือลึกอย่างเต็มที่อย่างจังเลยนะครับผม빠져들어หลงไหลนั้นพุกหลงไหลเธอเข้าไปอย่างจังเลยนะครับเหมือนกับตกหลุมรักเธอเข้าไปอย่างฟุบอย่างจังเลยนะครับผม My heart goes ตูดูดูดูเต้นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊อะไรเงี้ยเป็นจังหวะเป็นจังหวะหัวใจนะครับผมตึกตักตึกตักอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็เพลงก็จะย้อนกลับไปที่เอ่อ pre chorus แล้วก็ chorus อีกทีซึ่งเป็นเนื้อเพลงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาที่ท่อน bridge Don't you know 너만을 기다렸어 เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยรอเพียงแค่เธอ เพียงแค่นะครับ 너만 มันเพียงแค่ only ฉันรอเพียงแค่เธอนะครับผม My heart is with you wherever you go ใจของฉันเนี่ยตามเธอไปทุกที่ที่เธอไปเลย나를 위한 햇살이 되어줘 ได้โปรดนะครับเป็นแสงอาทิตย์햇살แสงอาทิตย์นะครับ햇살ให้กับฉันที되어줘 나를 위한เพื่อฉันนะครับ나를 위한 햇살이 되어줘เป็นแสงอาทิตย์ให้กับฉันทีนะครับผมแล้วก็กลับไปที่ท่อนคอรัสเดิมแล้วก็มาจบที่ท่อน outro ของเพลงนะครับผมก็จะพูดคำคำนี้ที่เขาจะพูดกับคนคนนั้นขึ้นมาเป็นประโยคจบก็คือจบเพลงนั่นเอง Whatever you want, whatever you need ไม่ว่าเธอต้องการอะไร ไม่ว่าเธออยากได้อะไร 저 별이라도 따줄 수 있어 별이라도เงื่อนไขสิ่งสุดท้ายนั้นๆที่เราสามารถทำได้จะให้เกิดเหตุการณ์ด้านหลังเนี่ยคืออะไรคือแม้แต่ดาวดวงนั้นเนี่ยฉันก็อะไรสามารถคว้ามาให้เธอได้นะครับผมอย่างที่เขาบอกว่าอยากได้อะไรแม้แต่ดาวดวงนั้นก็คว้ามาให้ได้นี่เป็นประโยคที่โรแมนติกมากเลย ต่อมานะครับผม whatever you want whatever you need เหมือนเดิม항상 너의 곁에 있어줄게 ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป เหมือนเป็นคำสัญญานะบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งในชีวิตเธอเนี่ยมีฉันอยู่ข้างๆอยู่ตลอดเธออยู่ข้างฉันฉันอยู่ข้างเธอนะครับผมเราถ้าเรารักกันเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยจะหาดาวมาให้ก็ให้แล้วก็พูดแล้วสุดท้ายฉันนี่แหละก็จะคอยอยู่เคียงข้างเธอไปตลอดตลอดไปนั่นเองครับผมก็เป็นเนื้อหาโดยรวมทั้งหมดของเพลง You TREASURE ถ้าอยากฟังเพลงจริงๆก็ search เข้าไปใน YouTube ฟังได้เลยนะครับผมก็สำหรับการนำเสนอนะครับผมในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกในการวิเคราะห์เพลงกับผมนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ